วันนี้แนะนำเกี่ยวกับรถสายพาน timing ขาดนะครับ ในกรณีที่ จะไม่เปิดฝาสูบนะครับ กรณีไม่เปิดฝาสูบหรือว่าเช็คเบื้องต้นก่อนว่า สายพานขาดมีเครื่องงัดเครื่องชนอะไรไหมหลังจากที่เรา ทำการซ่อมเช็คแคมเช็คกระเดื่อง เช็ควาล์วเรียบร้อยนะครับ ผลสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะมาดูว่า เครื่องยนต์ใช้ได้หรือไม่ใช้ได้เราต้องมาเช็คที่กำลังอัดนะครับ อันนี้เป็นวิธีการตรวจสอบ อีกวิธีหนึ่งนะครับอันนี้เผื่อท่านใดที่อยากจะทำแล้วก็เราจะได้รู้ว่าแต่ละสูบเนี่ยมีปัญหาเรื่องของวาล์วหรือกำลังอัดหรือเปล่านะครับเบื้องต้นเราก็ใช้วิธีการเช็คแบบนี้ เราก็ต้องดูเงื่อนไขก็คือเรื่องรอบเครื่องยนต์เรื่องเวลาที่ใช้ในการจับ ในการ test นะครับ หนึ่งถึงสี่ สูบต้องใช้สถานะเดียวกันนะครับ เอาเอาเลยนะครับ ครับจับเวลาด้วย อ่าโอเคครับอันนี้ ผม test ที่ อาร์ พี เอ็ม สองห้าศูนย์ นะครับส่วนเวลาก็ test ที่ห้าวินาทีนะครับ เงื่อนไขของการ test ผมผมตั้งไว้เท่านี้นะครับ ในของแต่ละสูบสี่สูบก็เงื่อนไขมันเท่ากันนะครับ กำลังอัด standard นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ สามร้อยสามสิบ สามร้อยห้าสิบ ถ้าคิดเป็นหน่วย กิโลปักพาว ก็ อยู่ประมาณ สองพัน สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย กิโลปักพาวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังอัดที่ปกตินะครับแต่สี่สูบเนี่ยผมวัดหมดแล้วอันนี้ผมทำเป็นคลิปตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคนะครับฝากไว้นะครับ สำหรับกรณีสายพานขาดนะครับ